อ่ะวันนี้เรามาแต่เช้าเลย เรากำลังจะไปไหนกันนะวันเนี้ย
วันนี้เราจะไปร่วมงาน First Day Trade ของบริษัท Rojukiss International จำกัดมหาชน
ว้าว โอ้งั้นได้เวลาแล้วไปเลยไหมไป
ไป ไอ้ที่เราทำตรวจสอบภายในให้กับ KISS มานานแค่ไหนละ
น่าจะตั้งแต่มีนา62นะ
มีนา62ก็จะ2ปีแล้วเนาะปีกว่าๆที่เราตรวจเข้ามา
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ไม่นาน
อะไรนะ
เออ
ไม่นาน
ไม่นานไม่นานถือว่าเป็นเคสที่เร็วมากๆผู้บริหารมีความสามารถพี่โอ๊ตพี่เอ๋เก่งมากๆแล้ว
เก่งมาก
KISS ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
ก็จริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ Rojukiss ที่เป็นเซรั่มอะที่กำลังดังๆแล้วเขาก็ขยายแบรนด์มาทำหลายอันเลย
อือฮึ อือฮึ
อืม
ซึ่งมีทั้ง skincare มีทั้ง makeup
ใช่
โอเคแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นแบรนด์เกาหลีก็จริงนะแต่เจ้าของเป็นคนไทยแล้วเพราะเขาซื้อลิขสิทธิ์แบรนด์มาแล้ว
อืม
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้มีโอกาสต้อนรับ บริษัท Rojukiss อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ซึ่งใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า KISS เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน โดยจะเริ่มซื้อขายหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรก
ในนามบริษัท Rojukiss อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องในโอกาสที่บริษัท เข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นวันแรก
5 4 3 2 1
ครับก็ได้ลั่นระฆังในการ First Day Trade ไปแล้วนะครับสำหรับหุ้น KISS ของเรานะฮะซึ่งก็เกินกว่าราคาที่คาดหมายไว้ก็ดีใจกับผู้บริหารและผู้ถือหุ้นทุกรายนะครับเราในฐานะที่เป็นผู้ตรวจสอบภายในที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ KISS มีวันแรกในวันนี้นะครับก็ ยินดีแล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งครับแล้วพบกันในหุ้นถัดไปครับ